รัฐมนตรีในเทื่อนึง อยู่บ้านไหนล่ะนั่ง อ๋อน้องเหลือผลโอ้มาไกลเด้อ เออดีดี เออดี
เดินมา เดินมาเลย ยังมาเออ
คนก็เยอะเนาะ
ผมว่านะให้แก้ไขคือเขาบอกว่าเขาจะออกแบบ เขาจะให้ทางวิศวะเขามาออกแบบให้ทำเป็นแพให้ทีนี้ ชาวบ้านเขาจะเอาเงินที่ไหนล่ะครับมาทำปรับปรุงใหม่ ผมว่าเขาเคยทีนี้คนที่มารับประทานอาหารที่นี่เขาก็ชอบบรรยากาศแบบนี้ถ้าทำแบบหรูหราเขาก็ไม่อยากจะมาเขาก็กลัวของแพง นะครับ วัตถุประสงค์ของพี่น้องเขาก็ทำไม่ใช่ว่าเขาจะคิดแพงเขาก็ทำตามราคาที่ทางอบตกำหนดมานะฮะ ก็ต้องขายต่อไปครับไม่ขายไม่ได้ครับแล้วทีนี้เป็นเอ่อเป็นส่งเสริมการท่องเที่ยวของอำเภอกันทรารมย์เป็นแลนด์มาร์คของกันทรารมย์ด้วยนะครับถ้ามากันทรารมย์ก็ต้องมา ที่หาดนางเหงา ถ้าจะมาเก็บเงินเพิ่มกับแม่ค้านี่ ผมเชื่อว่าแม่ค้าคงจะไม่มีเงินให้เพราะว่าทุกคนก็ก็มีอาชีพอยู่กับตรงนี้ นาก็ไม่ได้ทำเขาจะไปหาอะไรมาให้นะครับ
ครับในส่วนของคำสั่งที่เขาสั่งมาให้ปิดแพเนี่ยมีการที่จะระงับได้ไหมครับ
ผมก็ยังไงก็จะทำอุทธรณ์ไปหาทาง ทางจังหวัดเพราะว่าเมื่อวานผมก็ได้คุยกับทางผู้ว่าราชการจังหวัดแล้วทางผู้ว่าราชการจังหวัดก็บอกว่าจะประสานทางกรมเจ้าท่าให้ นะฮะประสานทางผอ.เจ้าท่าที่อุบลนะครับ
ก็ประสบหาคืออย่างเดียวคือทางเจ้าท่ามาสั่งปิดครับ คือพวกผมก็หากินตามอย่างนี้ก็ มันก็ขาดรายได้ครับ เลี้ยงจุนเจือครอบครัวครับ
ครับเดือดร้อนยังไงบ้างครับ
ก็การเดือดร้อนที่ลูกค้าก็ไม่มาครับพอสั่งปิดทางไลน์ทางเฟซว่าเออหาดนางเหงา กรมเจ้าท่าไม่ให้รับประทานอาหารในแพเนี่ยพวกผมก็เดือดร้อนครับ